สวัสดีครับนี่ครับจะเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับส่งงานเปลี่ยนจอ Android ใน All New Pajero Sport 2020 นะครับ อันนี้ตอนป้ายแดงเราก็เปลี่ยนจอ Android ไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเป็นรุ่น RAM 4 CPU 6 Core PX6 นะครับ จอก็เสื่อมสภาพนะครับ 5 ปีละที่เปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนใหม่เป็นตัว Snapdragon 2K นะครับ ตัวนี้เป็น RAM 4 64 เป็นตัวท็อป RAM 4 นะครับ สเปคเหมือนกับตัว RAM 8 2K เลย แต่ว่า ตัวนี้จะเป็น RAM 4 2K นะครับ CPU เบอร์เดียวกัน ชิปการ์ดจอตัวจอชิปเสียงแบบเดียวกันหมดนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมชอบมากเลยจอรุ่นนี้ สเปคนี้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ เชื่อมต่อ Hotspot ได้ ดูใส่ซิมได้นะครับ ทีวีออนไลน์
เราแบบ ชีวิตของผมตอนนี้ครับผมแต่ตอนนี้พอแบบปล่อยมิวสิกวิดีโอมาเนี่ยโอ้โหเขาก็แบบไม่ค่อยนอนกันเลยอะเขาแบบคอยแบบว่า
ปั่นวิว
ปั่นวิว แล้วก็ stream เพลงให้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ
เข้าเกียร์ถอย
ผมก็เกรงใจนะแต่ผมก็ขอบคุณ
ครับเสียงเบาลงให้นะครับ กล้องยังทำงาน
ก็เพราะว่าแบบว่า ทุกๆคนมีทุกคนอยู่มันเลยทำให้ผมแบบ
จอเพดานนะครับเชื่อมต่อแบบ HDMI เลย
กล้าที่จะลองทำงานใหม่ๆตลอดนะครับ
เพราะว่าจะให้ภาพที่สวยงามกว่า
รู้ยังไงก็ support
ตัวจอหน้านะครับมี
ครับผม
รอเนี่ยปล่อยเมื่อไหร่
output ที่เป็น on board แท้ HDMI on board แท้นะครับ
ไม่ปล่อยนานๆเขาก็ไม่รู้ว่า
ต่อสาย สัญญาณเพิ่มขึ้นไปที่ตัวจอเพดานได้เลย
Hometown นะครับผมอัลบั้ม ไทยครั้งแรก
จอหน้าจอหลัง
วันที่12
ดูได้พร้อมกันนะครับ
ปล่อยได้2วัน เพลงที่4ก็คือ
นี่ครับจอเพดานนะครับโหมด
Feel Like นะครับ
HDMI
ที่ร้องกับพี่อิงนะครับผมแล้วก็เพลง2 คือ
จอหน้า 2K
Angel in Disguise นะครับผมที่
ภาพชัดๆเลยนะครับ
Pharrell เนี่ยเป็นคน produce ให้
การที่เป็น HDMI out on board แท้เนี่ย ภาพจะชัด
ว่างๆก็ผ่านมาแวะฟัง
ไม่กระตุกไม่แหลกภาพไม่ขุ่นนะครับ
22 พฤศจิ
จอบางรุ่นที่เขาติดตั้งอาจจะเป็นแค่ AV out นะครับ
Believer จะมีคอนเสิร์ตครับผม ที่ Thunderdome Stadium
ภาพมันจะกระตุก
ก็
แล้วก็ภาพจะไม่ชัดเท่าแบบนี้นะครับ
ฝากด้วยแล้วกันครับเป็นคอนเสิร์ตในรูปแบบใหม่ที่ผมกำลังเตรียมกดบัตร ขอบคุณ
จอรุ่นนี้สามารถแยกเล่นหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม
ข้างหน้าข้างหลังนะครับ
เรา คอยติดตามนะคะ แล้วก็คอย
ได้ครับ
support ไป แล้วก็
ได้
หวังว่าจะมานั่งอัปเดตกันแบบนี้เรื่อยๆ
เรื่อยๆ
8 ปี
ไปเดอะมอลล์บางแค
ได้ครับ
ถ้าหายไปนานๆกว่าจะกลับมาจะเป็นแบบเทปเมื่อกี้นะ
มุ่งไปทางทิศตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสินพัฒนาธานี
ข้างหน้าสั่งนำทางเรียบร้อยนะครับ
เข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
ข้างหลังเป็นดูทีวีอยู่นะครับ เสียงก็เล่นต่อเนื่องนะฮะ แบบนี้
ผมเจอพี่ตอน
ข้างหน้าเป็น Google Map
9
เวลาแยกโหมดนะครับ
ก็ตอนนี้ผม 28
เมื่อเรากดกล้อง
แล้วเจออีกทีตอนเลข
ข้างหน้าจะเป็นกล้องแต่ข้างหลังยังเล่นอยู่นะฮะ นี่ เจ๋วไปเลยนะครับ เพิ่มเสียง
อ๋อได้ไหมอ่ะโอเคได้ครับผม30เจอกันนะครับ
ได้ตามปกติ กลับมากด Home นะครับถ้าจะเล่นเหมือนเดิม
อีก2 ปี ขอบคุณ
กลับมาแล้วก็มาเปิด
โอเคขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้างหน้าข้างหลังเปิดอะไรเราก็ไปเปิดแบบนั้นนะครับมันก็จะกลับมาเล่นตามกัน
วันนี้นะคะรายการ Star Chat ของเรานะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้ดูทีวีนะครับเปลี่ยนช่อง
ขอบคุณมาก
ก็แบบกับ
ไม่มีสัญญาณ GPS
โอ้เสียงมันดังไปนิดนึงเดี๋ยวปรับได้นะครับเราสามารถปรับเสียงอัตราการแจ้งเตือนของ Google Map ได้นะครับให้มันเบาลง นี้ YouTube ลูกค้าเป็นพรีเมียมนะครับ คำสั่งเสียงได้
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
ตัวชิปเซตเสียงนะครับ AKM 7783 ตัวนี้กำลังขับ 70 วัตต์นะครับ
เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
เสียงดี
จะโอบกอดเธอ
แล้วก็มีระบบ DSP นะครับสามารถทำเวทีเสียงให้ลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนแดชบอร์ดได้
แม้วันจะ แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ
เนี่ยลำโพงเดิมนะครับยังมีเสียง mid bass ออกมาให้ทำงาน ให้เราได้ยินนะครับไม่แห้ง ตัว Equalizer นะครับมีการปรับอะไรเนี่ยคุณสามารถเพิ่มเลเวลเสียงได้ ถ้าข้างหลังได้ยินเสียงเบานะครับคุณเข้ามาตรงนี้ มาเพิ่มเสียงลำโพงคู่หลัง
วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาจะผ่านมามันก็นานหรือเปล่า
ให้มันดังเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มที่ Master Volume ข้างหลังก็จะดังขึ้นแล้วนะครับ
วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยัง
มี Equalizer นะครับ
นี้ฉันคิดถึงเธอ
มี Crossover ให้ปรับให้ลำโพงทำงานนะครับตามความถี่
เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธอ อยากให้
Time Alignment นะครับช่วยยกเวทีเสียงขึ้นมาได้
ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่เธอมันอยู่ไกลฉันก็ไม่ห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้
แล้วปรับใช้งานได้จริงนะครับ EQ เราปรับใช้งานได้จริงด้วยระบบ DSP จอบางรุ่นนะครับบอกมีแต่พอไปปรับจริงปรับไม่ได้จริงนะครับ
เธอคิดถึงใคร เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉัน
หรือปรับได้จริงแต่ไม่ได้ทุกโหมด
เส
นะครับ
มอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ
ประมาณนี้
เป็นดังความหวัง
นะครับ ฟังก์ชันเทพๆของเรานะครับ อันนี้ความปรับเสียงให้เท่ากันทั้ง4ลำโพง โอเค Google Map นะครับดูทีวีออนไลน์ถ้าคุณมี Netflix ก็เล่นได้เลย Uflix สำหรับดู หนังออนไลน์นะครับ เข้าไปที่โหมดหนังโหมด ซีรีส์นะฮะ แบบนี้ YouTube ถ้าคุณเป็นพรีเมียมก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แบ่ง 2 จอกดตรงนี้
คันให้เทียบน้องกับเขา
ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่ง 2 จอ
เขามีสุยางและน้องนี่ติบ่มีหยัง
เวลาแบ่ง 2 จอจะเห็นเหมือนกันหน้าหลังนะครับ
สองคน
แต่อันนี้สลับซ้ายขวา
มุ่งไปทางทิศตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานี เข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
ถ้าแบ่ง 2 จอซ้ายขวาจะเล่นตามกันนะครับ จอเดียวจบ ครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับ จอ Android 2K Snapdragon 665 ก็ตัวนี้จะมีทั้ง RAM 4 และ RAM 8 นะครับ ก็สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android สเปคที่ดี สเปคเทพๆการเก็บงานที่ดี การรับประกันที่ดี การดูแลที่ดีนะครับ ก็ติดต่อน้าเอกครับ เบอร์โทรตามนี้ครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณน้องภูครับ ให้เราดูแลกันมาหลายรายการนะครับสำหรับคันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่มีสัญญาณ GPS
ยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้ากล้าหวังว่าบ่ สู้ แยกระหว่างเขากับน้องสา
จอชัดๆปิดหน้าจอได้ด้วยนะครับ สลิปจอ นี่จอหน้าปิดไป จอหลังทำงาน นะครับ จอ 2K QLED จอดำสนิทนะครับ และไม่มีปุ่มแสงไฟให้แยงตาด้วยนะครับกลางคืน เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ร้องได้แต่จะ มาส่งเจ้า